เหนื่อยไหมครับ กับบ้านที่คับแคบ ไม่พอสำหรับทุกคนในครอบครัว และวันนี้ผมจะพาทุกคนไปดูบ้านขนาด สี่ ห้องนอน ที่ออกแบบมาเพื่อปัญหานี้โดยเฉพาะ และถ้าหากคุณกำลังหาบ้านที่ครบทุกฟังก์ชันทั้งหมด สี่ ห้องนอน สอง ห้องน้ำพร้อมห้องครัวและห้องรับแขก ที่ราคาเอื้อมถึงได้จริงต้องมาดูคลิปนี้ เดินเข้ามาจุดแรกของหน้าบ้านนะครับ ก็จะเป็นโรงจอดรถนะครับ ขนาดโรงจอดรถทั้งหมดสี่คูณสี่จุดห้า เมตรนะครับ สามารถจอดได้ หนึ่ง คัน แต่ถ้าจอดแน่นหน่อยชนกันหน่อยก็จะจอดได้ สอง คันนะครับ โดยบ้านหลังนี้นะครับได้ทำการก่อสร้างให้เต็มพื้นที่ของตัวบ้านเลยนะครับ มาฝั่งหน้าบ้านที่เราเห็นอยู่นะครับ ผมทำไว้เป็นโครงสร้างเดียวกับตัวบ้านเลยนะครับ ก็คือกระถางดอกไม้นะครับ เพื่อเพิ่มสีสันความสดใสให้ตัวบ้านนะครับ เราสามารถปลูกต้นไม้ได้นะครับ เดินเข้ามาตรงจุดแรกนะครับ เป็นบานประตูยูโรนะครับ อันนี้ก็ลูกค้า add เพิ่มมานะครับ จากราคาก่อสร้างบ้านนะครับอันนี้ก็คือห้องรับแขกนะครับที่โอ้อาดโอกโถง สามารถวางฟังก์ชันตรงนี้ก็คือโซฟาทีวีนะครับ อยู่ฝั่งซ้ายมือดูกว้างมากเลยครับ span อยู่ประมาณ เจ็ด เมตรนะครับ ช่องนี้ในส่วนของห้องครัวนะครับ ทางบริษัทเราได้ปูกระเบื้องชนจนถึงฝ้าให้ลูกค้าเลยนะครับ ติดซิงค์อะไรต่างๆนะครับ เอาแวงวางไว้ช่องนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวพามาดูห้องนอนแรกนะครับ เป็นห้องนอนที่ติดกับห้องครัวนะครับ ขนาดสามเมตรห้าสิบคูณสี่เมตรนะครับ สามารถวางโต๊ะเครื่องแป้งวางเตียงได้นะครับ จะเป็นห้องนอนขนาดเท่าๆกันทั้งสามห้องเลยครับ ห้องนอนเล็ก
ไป อันนี้คือห้องน้ำในตัวครับเป็นห้องน้ำรวมนะครับ ห้องน้ำรวม สามารถอาบน้ำครับ ช่องนี้ก็เป็นช่องอาบน้ำขนาด เก้าสิบ เซนนะครับ สามารถอาบน้ำชักล้างตัวได้ ในส่วนของสุดท้ายนะครับ จะเป็นห้องนอนใหญ่นะครับห้องนอน master ใหญ่ครับ เป็นของเจ้าของบ้านนะครับ นี่จะเป็นโซนหน้าบ้าน ฝั่งนี้วางเตียงครับ วางเตียง สามารถวางทีวีไว้ในมุมนี้นะครับ จุดนี้แล้ว อันนี้คือห้องน้ำในตัวครับ จะคุมโทนเหมือนกัน มาดูกันครับ ห้องน้ำในตัว ใช้งานได้สะดวกสบายครับ กระจก temper นี้เราก็แถมนะครับ เป็นกระจก temper ขนาดเมตรหนึ่งนะครับ ยื่นออกมาตัวบ้าน อุปกรณ์พวกนี้จะคุมโทนด้วยสีดำนะครับ ไม่ว่าจะเป็นก๊อกน้ำลูกบิดมือนะครับ สไตล์ modern นะครับ
บ้านหลังนี้ไม่ใช่แค่ที่อยู่อาศัย แต่มันคือการลงทุนความสุขและครอบครัวของคุณ ถ้าหากคุณกำลังมองหาบ้านที่ครบ คุ้มและพร้อมเข้าอยู่ หลังนี้คือคำตอบครับ ไม่ว่าคุณจะเกิดปัญหาอะไร เราพร้อมให้คำปรึกษาฟรี สนใจสอบถามมาได้ครับ สวัสดีครับ